แยกไป ปากเขาทุกข์ใจปล่อยผ่าน ใช้ได้ในวันที่คุณสับสนให้คิดแบบนี้ค่ะ เมื่อใดที่ใจสับสน อารมณ์ก็จะพานเสีย เมื่อใดที่อารมณ์เสีย มองอะไรก็ไม่มีอะไรถูกตาและถูกใจ เมื่อใดที่มองอะไรไม่ถูกตาและไม่ถูกใจ ประตูของความทุกข์ก็จะเริ่มแง้มบานออกมาค่ะ ลองมาฟังกันนะคะ 1. เมื่อสิ่งนี้ไม่ใช่ของเรา แย่งไปก็ไร้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือผู้คน ล้วนถูกกำหนดมาแล้วทั้งนั้นค่ะว่า หากสิ่งนั้นเป็นของของเราไม่ต้องแย่งชิง มันก็จะยอมมาหาเราเอง ลองปล่อยตามปัจจัยดูบ้าง บางครั้งสิ่งนั้นอาจจะคืนกลับมาค่ะ 2 ค่ะ เดินตามทางของตัวเอง ปากเขาปล่อยเขาพูดไปค่ะ ต่อให้คุณดีเลิศประเสริฐแค่ไหน คนที่ไม่ถูกใจก็หาจุดบกพร่องในตัวคุณจนเจอค่ะ ปากเขา เราไม่สามารถควบคุมได้ ปล่อยเขาไปจะดีกว่าค่ะ ปล่อยเขาเล่าไปสักวันค่ะ น้ำลดเมื่อไหร่ตอผุดเมื่อนั้นค่ะ 3. สุขทุกข์รู้อยู่แก่ใจ อย่าเรียกร้องให้ใครมารู้สึกตามกับเรา คุณเจ็บคนอื่นไม่ได้เจ็บแทนได้ คุณทุกข์คนอื่นก็ไม่ได้ทุกข์แทนได้ ฉะนั้นอย่ารอให้ใครมาเข้าใจ เพราะเราทุกๆคนต่างมีความรู้สึกเพียงคนเดียวค่ะ 4. แล้วมันก็ผ่านไป ใครจะไปรู้ดีไปกว่าคำว่าโชคชะตา อย่าโทษว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรม เพราะทุกคนต่างก็ผ่านพบทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี คืนนี้ท้องฟ้าอาจจะมืดมน แต่พรุ่งนี้ฟ้าสางก็จะเห็นพระอาทิตย์และทางสว่างค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ